Prepare to attack. Select your hero.
พี่แอตแลนติสมินิมันดี จริงเหรอดีจริงเหรอ แอชต้องเล่นยังไงถึงจะเก่งล่ะครับผมอธิบายอย่างนี้นะครับแอชเป็นตัวละครระยะกลาง หลักๆ แล้วเวลาเราเล่นแอชเราต้องซูมยิงครับ ค่าโจมตีตอนซูมยิงกับไม่ซูมยิงเนี่ยจะต่างกันประมาณ 2 เท่า ยิงปกติจะทำ damage ประมาณ 35 แต่ถ้าซูมยิงจะทำ damage ประมาณ 70 กว่าๆแอชเป็นตัวละครที่ต้องซูมยิงหัว แต่ถ้าซูมยิงหัวไม่ได้อย่างน้อยก็ขอให้ยิงตัวได้อย่างต่อเนื่องครับ แอชจะเก่งมากในด่านที่มีพื้นที่สูง เช่นอย่างด่านเนี้ยถ้าศัตรูอยู่ข้างบนอย่างเงี้ย แล้วเราเล่นแอชแอชไปยืนอยู่ข้างบนอย่างนั้นอ่ะ แอชจะทำ damage ได้น่ารำคาญมากนะ แอชจะเก่งการยืนอยู่ที่สูงนั่นเองนะครับ ไม่งั้นพี่จะได้อยู่กับแฟนเทคแอเรียต่อ พี่แนะนำคนที่เล่นแอชเก่งๆหน่อยครับ NM3 เลยครับ ลอง search ใน YouTube ดู ถ้าเจอ Soldier น่ารำคาญแบบนี้มี Mercy boost damage แบบนี้ให้เราเล่น Doom เลยนะ It's okay, it's okay, don't worry. โอ้ Mercy one.
ปัญหาของทีมเราคือ Soldier เขาฟรีเกินไปครับ แล้วถามว่ามันเป็นความผิดของใคร มันคือความผิดของผมเนี่ยแหละที่ผมเล่น JunkerQueen ไม่ทำให้ Soldier ฝั่งตรงข้ามเล่นยากได้ เราเลยต้องเล่นตัวละครที่ฆ่า Soldier ก่อนนะครับ ซึ่งก็คือ Winston Doomfist แล้วก็D.Va แล้วแต่เราว่าเราชอบตัวไหนเนาะ เห็นไหมอย่างที่พุทธพูดเลยไหมพอเราเล่น Doom ปุ๊บ Soldier เขาจะเล่นไม่ได้ทันที เพราะว่า Soldier ไม่ชอบ Doom ครับ อันนี้เป็นกฎเหล็กเลย Soldier ไม่ชอบ Doom Doomfist cancel คลิกขวายังไงล่ะครับ กดคลิกซ้ายครับ กดคลิกซ้าย ผมชอบตรงที่ว่าเขาหยิบ Reaper มาเพราะเขาคิดว่าเราเป็นตัวปัญหาของเขานะ ที่บอกว่าชอบเพราะว่ามันไม่ใช่วิธีการแก้ทางที่ถูกต้องยังไงล่ะ Reaper ไม่ได้แก้ทาง Doomfist อยากได้ support ทำ damage อะไม่งั้นก็เป็น support ที่ช่วยเพื่อนแล้วช่วยตัวเองได้แบบคิริโกะขอ support แบบถือปืนลูกซองทำไมมีแต่คนอยากได้ support ที่ถือปืนลูกซองวะพุทธไม่เข้าใจหลายๆคนชอบมาถามพุทธว่าเนี่ยพุทธ season 4เนี่ย support จะถือลูกซองใช่ไหมมีแต่คนชอบมาถามพุทธว่าฮะไม่รู้ไม่รู้อะไรทั้งนั้น <laughs> เอออยากเอา support มาซัดหน้าแทงฝั่งตรงข้ามเฮ้ยน่าสนใจนะ เพราะว่าเราไม่มี support ที่ซัดแทงฝั่งตรงข้ามได้มีแค่เซนยาต้าอย่างเดียว โอ้ยโดน Tracer แย่งยา อย่างเจ็บใจอ่ะวางแผนมาอย่างดีเลยแบบฆ่าแล้วก็เก็บยาแล้วก็หนี เบสโฟกัส Reaper นะถ้ามัน warp ตามเลยนะแล้วถ้ามันโดด warp ตามเลย
As though I need it. Dodge this. What a
ข้างหลังเบสข้างหลัง Reaper อันน่ะ
Meteor strike!
Fuck.
I'm not
I got อุ้ยโอ้ยซ่าเบส you need to fall back fall back fall back. Don't play here, don't play here. Play long lane. Oh my god.
The future has no place for. Hello.
พี่พุทธเล่นกับใครแล้วครับ ไอเป็นน้องที่รู้จักครับ ชื่อว่าเบส
We rigid.
เบนต้องเปลี่ยนแล้วแหละ เบนเล่นแอดไหม อะไรก็ได้ที่มันยิงอ่ะแบบแรงๆอ่ะ
Hello there. Hey there.
เสียอย่างเดียวคือมันไม่มีรุ่นเล็กแต่ตอนนี้มันมีแล้ว ซึ่งถ้าพอมันมีรุ่นเล็กปุ๊บไอเราก็อยากได้ไง
Meteor strike!
ดูไม่สนุกจริงดูไม่เป็นตัวละครที่โคตรสนุกเลยเล่นยังไงก็สนุกพี่วุฒิซ้อมทีมกับใครบอกได้ไหมครับไม่ได้ครับไม่ได้ครับเป็นความลับนะ
Tremble before me. Meteor strike.
โอ้ โอ้ my god เขาปล่อยให้เราเล่นเยอะเกินไปอะฝั่งตรงข้ามเขาปล่อยให้เราเล่นเยอะเกินไปอะแล้วก็เล่นเขาก็เล่นชาวบ้านแล้วนะเล่นโอ้ยใช่แล้วนะแต่แบบเหมือนเขาหยุดเราไม่ได้อะ